ดูครับผู้ตัดสินส่งสัญญาณแล้ว จัดขวาลูกนี้โอ้โหวัชรินทร์อเล็กซ์ ใครที่เตะฟุตบอลเหนื่อยๆนะครับอยากคลายเส้นนะฮะ น้ำท่อมน้ำท่อม น้ำสมุนไพร นัดนี้นะครับผู้เล่นถ้าโดนโดนเหลืองนิธิตแล้วก็ณัฐพงศ์ถ้าโดนเหลืองน่าจะโดนแบนนะครับแจ้งให้ อันนั้นณัฐพงศ์ตึงอันนี้ณัฐพงศ์ตึงณัฐพงศ์ระดาวันสุนทรเจ้าตึงมาไหมวันนี้ ไม่มา เพราะเมียได้นายก ดูครับ ยังไง บอลออกมา ลงชนวีมาที่วัชรินทร์วัชรินทร์โยก คืนมาที่นราธิปอ่าแล้วครับโดนทางยุทธพงศ์มาแล้วยุทธพงศ์มาแล้วยุทธพงศ์มาแล้วโอ้โหไม่ผ่านครับ พีรทัศน์ บอลออกมาที่วัชรินทร์ คืนมาที่ทศวรรษ ออกขวามาที่ปานศักดิ์โอ้เป็นการฟิวชั่นกันระหว่างอู่ช่างตั้วกับเพื่อนไทเกอร์แล้วตอนนี้ โอ้น่าสนใจเลยครับทีมนี้ บอลหนึ่งมาที่วัชรินทร์เคาะมาให้ทางด้านปานศักดิ์ ปานศักดิ์ครับยัดซ้ายมาที่ชนวี หรือฮักเผือกชนวีครับชนวีออกมาที่วัชรินทร์หรือว่าที่นราธิปใหม่ ไม่ได้ก็เซตใหม่อยู่ที่ภูมิไทยครับคือมาที่สัตตวัฒน์ นี่คือสัตตวัฒน์ชื่อจริงของเขาแต่เพื่อนเรียกสัตตวัฒน์ เจ้าสัตวัฒน์ครับเล่นทุกตำแหน่งแล้วแล้ว <laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว โอ้ทางนั้นโดนเข้าข้อสามสิบตอนนี้ยังเก็บทีเด็ดไว้ข้างสนามอยู่ครับเจ้าเสน่ห์ เสน่ห์นี่ถ้าลดอีกสักห้ากิโลแล้วสะเดาไปเลยครับ น่าจะเพิ่มการมีเพศสัมพันธ์เยอะๆครับจะได้มีน้ำหนักลด กระโดดยกมาด้านขวาแม่นด้วยอุ้ย ดูครับ บอลยาวมาลงไปแล้วก็วัชรินทร์วัชรินทร์ไวกว่าที่นิธิตนิธิตเปิดมาตรงนี้โอ้โห ไม่ได้ครับโดนนิธิตบังไว้ ทางบอลดีมากนะครับเจ้านิธิตนี่ ทางบ้านก็ดีด้วยครับ บอลออกมาจะพลิกได้ไหมนุติพงศ์ยังไม่ได้ วันนี้เป็นบทพิสูจน์ของนุติพงศ์แล้วครับเจอโอ้โหบอลเก๋าๆใหญ่ๆรุ่นพี่ ผัดชัยครับให้มาที่นุติพงศ์ดูครับนุติพงศ์จะผ่านได้ไหมมาแล้วหนึ่งคืนหลังมาให้ทางด้าน ชิสนุพงศ์ เดี๋ยวบอลออกไปครับ สัตวัฒน์ สัตวัฒน์ขึ้นมาที่ นราธิปโดนสกัดไว้ครับชิสนุพงศ์ ดูนี้ยกยาวมาบนจะพลิกได้ไหมอ่าแล้วครับมาแล้วชนวิทันไหมโอ้โห มันไม่มีมือเลยครับใจคอจะยัดเลยครับ ชนวี กฤษดาครับกฤษดาเข้ามาที่นิธิ นิธิยกยาวมาด้านบนด้านขวาไม่มีใคร จบจากคู่นี้นะครับโอ้โห super big match ครับพีโฮเดอะเบสครับพวกราชพิกแดกเกอร์ ซี วี ซี บี น่าดูน่าชมสุดๆมาดูคู่นี้กันก่อนคู่นี้ก็น่าดูสุดๆเช่นกันชนะขึ้นหัวตาราง บอลออกขวามา ชนะนี่ไม่ต่ำกว่าอันดับ ขึ้นมาสองสามอันดับเลยนะครับ บอลออกซ้ายอาแล้วครับได้กลางซ้ายลูกนี้โอ้โหเซฟก้าวขวาก็ยังเซฟไว้ โอ้ซ้ายอนุรักษ์เมื่อสักครู่นี้น่าสนใจเลยครับใช้ได้แล้วบางเท้า คู่นี้ก็จะเป็นบอล speed กับบอลระบบเลยครับ speed อยู่ที่โดนกระซิบชิสุพงศ์ออกมาขวาทุติพงศ์ครับลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห มาแล้วครับ นุติพงศ์ นี่ครับเด็กมันกำลังขึ้นครับ ยัดขวามาลูกนี้ไม่ได้ บอลออกขวามาให้ที่นุติพงศ์นุติพงศ์สับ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 ได้ไหมยังไม่ได้ชิสุพงศ์ชิสุพงศ์คืนมาที่นิธิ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 ยกมาด้านบนแม่เข้ามือทางด้าน สัตวัฒน์ปาศักดิ์ ปาศักดิ์ดึงออกให้หนึ่งปาศักดิ์เขาออกขวามาที่วัชรินทร์วัชรินทร์ปาศักดิ์ปาศักดิ์ไปปาชัยชัดชัยจิ้มออกไป ก็จะมีชัดชัยนี่แหละครับที่เป็นตัว เก๋าตัว อาวุโสสุดในทีมครับโดนกระสาซิ่ง มาแล้วครับชิสุพงศ์มาที่อนุรักษ์อนุรักษ์ง้างขวาลูกนี้ไม่ตรงกรอบ โอ้โหพอมาเจอบอลระดับประชาชน speed บอลคนละเรื่องเลยครับ ตอนนี้ทางด้านเครดิตช่างตั้วต้องปรับ ปรับ speed บอลก่อนแล้วครับลูกนี้ภูเก็ตไทยควิกควิกไว้โดนขโมยแล้วโดนขโมยพลิกไปจังหวะนี้แล้วก็ได้ไหม เจ้าแสบแสบยิงลูกนี้โอ้ติดแสบแสบติดอีกแล้วแล้วก็เข้ามือโอ้โห เจ้าแสบวิทยวัฒน์ครับเสียมซ่า เสียมซ่าวิทยวัฒน์ อย่างไรครับลูกนี้พลิกมาเสียมซ่าเข้าซ้ายโอ้ยเป็นที่สองไม่มา จอมพลิกล็อกของทีมของลีกเลยครับโดนก็ซาซิ่ง รถยกมาชนวีดูครับชนวีโดยทางด้านชัดชัยนี่รุ่นเดียวกันนะครับชนวีชัดชัยชัดชัยกับชนวีเข้าขวาแล้วชัดชัยจนไปลูกนี้พลิกมาได้ได้ได้ ฟาวครับ ไม่ถึงบอลครับชนวีจังหวะนี้ บอลมาที่กฤษดา ออกขวาชัดชัย ชัดชัยได้กับกฤษดากฤษดาโอ้โหตอนนี้โอ้โหเป็นรุ่นพี่บีบรุ่นน้องแล้ว ตอนนี้จ่าฝูงของลีกรวบอยู่กับทางด้าน จอมพระกับช่องเปียง เอฟ ซี นะครับสองทีมนี้ยังนำร่วมกันอยู่ครับ เก้าแต้มเต็มเท่ากันครับบอลมาที่ บอลอยู่ที่สัตวัฒน์ครับออกมาด้านบนให้ชนวีเก็บได้ไหมทางด้านชัดชัยบังไว้ชนวียิงซ้ายลูกนี้ไม่ได้ บอลไม่ถึงชนวีแล้วครับอยู่ที่โดนกระสาซิ่งนะครับ หยุดชนวีแบบไหน ดูครับลูกนี้อิสราครับยกยาวมาด้านบนลูกนี้ยาวไปแล้ว หลุดเลยครับวันนี้แปดแล้วก็โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ปานศักดิ์ ไม่ได้ วัชรินทร์ คืนมาที่ปาศักดิ์ออกซ้ายมาที่นราธิปเคาะมาลูกนี้ทศวรรษ ดูครับทศวรรษจะพลิกออกไม่ได้แล้วครับเอาสิเป่าฟาวครับลูกนี้เป็นลูกฟาวครับ
ไปลูกสูตรลูกสูตรที่เราซ้อมอ่ะลูกสูตร
ลงไม่ได้แล้วครับผู้ตัดสินวิทวินสุรรัตน์นี่ผ่านทีมชาติผ่านการท่าเรือมาแล้ว รู้ทันหมดนะครับ ปาศักดิ์ ดูครับปาศักดิ์ ขวา อาร์ พี จี ครับยังไม่ทำงานอ้าวชนวีชนวีมาแล้วหลอกปาศักดิ์ปาศักดิ์เคาะมาลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับเอ้ายังไงชนวีชนวีพลิกมาไม่ผ่านชัดชัย คอร์เนอร์คิก อย่ามาลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับติด วันนี้ก็เป็นการบทพิสูจน์ของท่านกฤษดาดอนเมืองครับผู้สาวตูดาวรุ่งอีกหนึ่งท่านเนี่ย เจอบอลเก๋าเก๋าเขี้ยวเขี้ยวอย่างทางด้านคลินิกช่างตั้ว ทศวรรษ โอ้ชุดสวยครับคลินิกช่างตั้วยัดมาลูกนี้ บอลอยู่ที่ ศักดิ์ตวัฒน์ ให้มาที่ทศวรรษ นราธิป นราธิปยังไงครับสจอินยกมาที่ชนวีอาแล้วครับชนวีเก็บบอลได้แล้วอันตรายแล้วครับชนวีเก็บบอลได้แบบนี้ปาศักดิ์เคาะมาไม่ได้ครับโอ้โห เท้าสู่เท้าไม่ชัวร์ครับ อนุรักษ์เคลียร์ไว้ได้ ทศวรรษ ทศวรรษคืนมาที่นราธิป ใส่ซ้ายลูกนี้ ครับเข้ามือ กฤษดาสอนเมือง ไปแล้วไอ้ชูเรียบร้อยชูเอ้ยขอให้ปลอดภัย โอ้ชนวีชนวีให้มาแล้วไปไปโอ้ย กูยังได้อยู่แล้วก็ยังไงครับ เราจะพลิกได้ไหมที่ แม่ action แกได้จริงนะว่าแกรวมอีกทีโอ้ย ได้ไหมโอ้ย โอ้ย ไม่ได้ครับ ดูครับจังหวะนี้ ดูครับ บี เค เอส เอส ครับโดนเข้าสารซิ่ง ไม่ดี เป็นการทุ่มของทางด้าน ใคร ชัดชัย ชัดชัยครับยกมาให้ทางด้านวิทยวัฒน์ครับเสียมซ่า บอลไปอยู่ที่ชิสนุพงศ์ ชิสนุพงศ์ยัดมาลูกนี้ไม่ดีก็แม่แทงลึกเกินไป มาแล้วครับทีเด็ดของทีมครับ ซ้ายสามสิบล้านครับ คนนี้คือซ้ายสามสิบล้านครับมาแล้วครับครูปรีชาความจริงก็คือความจริง มาแล้วเสน่ห์ โอ้โหเสน่ห์ยืนชนกับทางด้าน ภูกล้วยไทยทีมธีรทัศน์สนุกเลยครับดูครับคู่นี้ สรีระได้กัน บอลยังไงครับเสน่ห์ได้บอลแล้วครับเสน่ห์พลิกพลิกได้ไหมโดนทางด้านลูกขอบใจดูครับโอ้โห กูจะเป็นคนอื่นเขาแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห อนุรักษ์ครับ ประตูที่สองเอาแล้วครับขึ้นนำสองต่อศูนย์ โดนก็สาซิ่ง บวกประตูที่สามของตัวเองได้เลยครับอนุรักษ์ ของซีซั่นนี้ ผู้กล้วยไทย ชนวี ชนวียกมาขวาด้วยอาเลยครับเก็บบอลได้พลิกเข้าขวาทศวรรษทศวรรษจะพลิกยังไงไม่ผ่าน อีกทางด้านสมรครับ ชนวี คืนหลังมาที่ ผู้กล้วยไทยพิรทัศน์ คืนมาที่ชนวีใหม่ ชนวีมาที่พิรทัศน์ พิรทัศน์ออกขวามาติดอนุรักษ์แล้วก็นี่ครับเป็นลูกทุ่ม พลิกได้ไหมครับลูกนี้ตาลาทิพย์พลิกไม่ได้ติดทางด้านสมรลูกนี้เป็นลูกทุ่มของด้านหลนก็สาซิ่ง สนีมาแล้วสนีแควกเอ้ย ฟาวครับลูกนี้ แล้วก็นี่ครับเล่นเร็วมาที่วัชรินทร์ นราธิป นราธิปยัดมาที่ชนวีชนวีดึงจ่อยก่อนครับชนวีชนวีล็อกเข้าขวาอันตรายชนวียัดลูกนี้โอ้ย โอ้โห ไม่ได้ครับสนุกว่าไม่โดนใคร โอ้โหเรียกว่าจิตวิทยาครับ ดูครับลูกนี้กฤษดา กฤษดายกมาด้านบนติดทางด้านภูมิไทยมาแล้วครับมาแล้วธีรวิทย์ธีรวิทย์เดิมแบก จะสี่สิบอยู่แล้วครับธีรวิทย์โอ้โหแต่หน้าตาดีอ่อนเยาว์เหลือเกิน มีคนถามว่าใช้ครีมอะไร วัชรินครับเข้ามาที่ชนวี หรือมาที่วัชรินใหม่ วัชรินออกมาด้านลึกเลยครับทางด้านภูเก็ตไทยขวามาที่ปาศักปาศักไม่พร้อมครับ อยู่ที่สมาธิแล้วสมอนตัวนี้เป็นว่าทุบ สมอนยัดมาลูกนี้ติดธีรวิทย์ธีรวิทย์กระโดดมาติดทางด้านอนุรักษ์ จังหวะบอลอีกโอ้โหสปีดบอลคนละเรื่องเลย ประชาชนกับอาวุโสยกมาด้านบนเข้ามือสัตวัฒน์ สัตวัฒน์เคาะมาที่วัชรินทร์ วัชรินทร์ออกขวามาที่ปาศัก ดูครับโอ้โหแต่ว่าที่วันนี้ครับสร้าง กำแพงสร้างโซนเกมรับอยู่สุดๆเลยครับ อย่างสายตรงนี้ก็ไม่ผ่านอีก แสดงว่าทำการบ้านมา นราธิป นราธิปครับดูครับนราธิปจะผ่านแบบไหนไม่ได้ครับ ภูกล้วยไทยดูกินตัวหนึ่งออกซ้ายมาที่ธีรวิทย์เคาะมาให้ราชชนวีชนวีครับชนวีใช้ความใหญ่มาไว้ชนวียกมาด้านขวาโล่งแล้วโอ้โหโดนสกัดอีกจังหวะ อย่างไรครับลูกนี้เป็นลูกคอร์เนอร์คิก นี่ครับฟุตบอลมันๆสนุกสนุกแบบนี้พบกันทุกวันจันทร์นะครับว่าเว้นแต่การทำงานมาเลยครับ มาดูฟุตบอลสนุกสนุกมาดูความสามารถของน้องๆในระดับสมัครเล่นนะ มาแล้วครับภูเก็ตไทยกระโดดมาจังหวะนี้ ชน วัชรินทร์บอลแรกไม่ดีครับ นุติพงศ์นุติพงศ์กระชากไปแล้วครับนุติพงศ์มีความไวไปแล้วครับนุติพงศ์ไปแล้วล็อกเข้าซ้ายไม่ผ่านปาซาก วัชรินทร์ ยัดมาไม่ผ่านทางด้านที่อนุรัตน์ อู้สามแดนกลางครับชิสนุพงศ์ นุติพงศ์อนุรักษ์นี่สามคนนี้ครับ ถือว่า ทำผลงานได้ดี มาเลยครับคำสอน นี่ก็ตัวฮาตัวบันเทิงคำสอนยกยาวมาด้านบน ดู inner ดูสมาธิของทางด้านโดดสามซี่วันนี้ดูหูไม่ฮาเลยครับมาจริงจังเลย เจอรุ่นพี่รุ่นเก่า มาอยู่ที่ชนวีชนวีที่จังหวะนี้ฟาวแน่นอนครับเข้าไม่ถึงบอลครับคำสอน ไหวพี่เข้าไปน่ารักมากไอ้น้อง ดูครับปีที่จังหวะนี้ โอ้มีคนบอกว่า เอฟ ซี เบอร์สิบเอ็ด ชนวี ลูกนี้ต้องได้นะครับเพราะท้ายเกมกับครึ่งเวลาแรกยังไงหลอกยัดมาลูกอาภูเวไทยอู้ยากแล้วโอ้ยังได้อยู่จิ้มลูกนี้โอ้โห ต้องแก้ก็สุดชิวที่คอนเนอร์ ชนวีดูกินตัวครับชนวีอ่าแล้วก็ชนอ้าวยาวไป อนุรักษ์โอ้โหชินพงศ์ครับ พาดออกไปลูกทุ่มของด้านวัชรินทร์วัชรินทร์ช้าครับโอ้โดนนราธิปยังได้อยู่นราธิปยังไงนราธิปดึงจังหวะออกมาถึงชนวีไหมถึงแล้วเอาไปที่วัชรินทร์วัชรินทร์มาที่นราธิป นราธิปมาแล้วก็ยังไงโดนจิ้มออกไป เอาละครับลูกคอร์เนอร์คิกจังหวะนี้ครับของทางด้าน น่าจะ ช่วงท้ายเต็มทีครับ ยกมาด้านบนปานศักดิ์อย่างไร ไม่ได้แล้วครับลูกนี้แน่นแล้วนราธิปนราธิปต้องยังไงตั้งใหม่เลยครับมาที่ภูมิไทยยกมาด้านบนไม่ติดทางด้านสมอนี่ครับ โอ้ต้องหาวิธีการเจาะใหม่เลยครับตรงนี้โซนเกมแรกของทางด้าน โดนข้าวสารซิ่งครับ มาที่ภูมิไทยภูกล้วยไทยคืนหลังมาให้ด้านสัตวัฒน์ สัตวัฒน์ออกมาที่วัชรินทร์ วัชรินทร์คือมาที่ภูกล้วยไทยใหม่ภูกล้วยไทยยังไงครับภูกล้วยไทยยัดมาด้านซ้ายไม่ผ่านนุติพงศ์อาแล้วครับนุติพงศ์มีความไวนุติพงศ์ออกมาด้านขวาบัติสนีครูพิชาครูพิชาความจริงไหมความจริงไหมความจริงต้องได้หรือไม่ได้เจ็ดขวาลูกนี้ไม่ได้ครับความจริงก็คือความจริงว่าไม่ได้ฮะ วันนี้ครูพิชายังไม่แผงฤทธิ์ ยัดมาลูกนี้มาที่ชนวีชนวีเดือฮักเผือกขึ้นมาที่ปานศักดิ์ปานศักดิ์ให้มาที่ชนวีอาแล้วครับชนวีพื้นที่ใส่ซ้ายโอ้ยไม่ถึงครับลูกนี้เปิดเปิด ตัดขวาลูกนี้ไม่ได้ครับ แล้วถึงก็ปอนวินโดนการแข่งขันก็เป็นหนุ่มข้าวสารซิ่งครับโอ้ยอาศัยความผิดพลาดครับออกนำด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์